ผมพลตำรวจตรีปรัชญ์ชัยใจชาญสุขิตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน โรงนาราชบุรีด้วย คือคอนเซปต์นี้เนี่ยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบ30 ไร่ ข้างหลังเราก็ทำนา แล้วก็ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงปลาอะไรทำนองนี้ ก็เลยชอบสไตล์โรงนาแบบอเมริกัน The Barn House นะครับ ก็เลยให้สถาปนิกเขาออกแบบเป็น The Barn House นะครับ อาหารเนี่ยก็ให้ลูกชายเป็นเชฟอยู่นะครับ
เชฟเอกนะครับ ตำแหน่ง Executive Chef ของที่ The Barn House ครับ ที่ร้านนี้ก็จะมีเมนูที่เป็น signature เลยก็คือหมูสามชั้นต้มโค้กอันนี้ก็เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาจากการทำให้คุณพ่อชิมเล่นๆอร่อยๆพอแกกินอร่อยเราก็เลยมาเอ้ยลองเอามาขายดูไหมก็เลยมีการดัดแปลงสูตรจากทำเล่นที่บ้านมาดัดแปลงสูตรให้เป็นของร้านอาหารก็กลายเป็นเมนูขายดีไปเลยครับมีสเต็กโอมิวากิวอันนี้นำเข้าเนื้อจากญี่ปุ่นตัวนี้ก็ลูกค้าชอบเพราะมันจะนุ่มละลายในปากโอมิวากิวคือโอมิเนี่ยเป็น1ใน3สายพันธุ์วัวที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเขาก็จะมีโกเบมัตสึสกะแล้วก็โอมิเลือกโอมิเพราะว่าอย่างมัตสึสกะเนี่ยบางคนลูกค้าเขาไม่ชอบเพราะมันเยอะเกินแต่โอมิเนี่ยผมว่ามันพอดีสุดแล้วก็เลยเลือกโอมิมาลงที่ร้านมันบดก็ทำเองเป็นมันบด homemade ก็มีปลากระพงทอดน้ำปลาบาร์บีคิวก็เป็นผงหมักก็ผมก็คิดเองผัดไทยที่นี่ก็อร่อยครับน้ำซอสสูตรพิเศษทำมาจากใจครับ <laughs> ถ้าเป็นช่วงปกติที่ไม่ใช่โควิดก็จะมีพวกเครื่องดื่มเป็นเบียร์สดเบียร์สดก็มีเป็นของต่างประเทศหลายตัวเลยครับมีไวน์ให้เลือกครับ เริ่มก็คือตอนสมัยวัยรุ่นนะครับเกเรแกก็เลยให้ไปเข้าที่โรงแรมก็เริ่มตั้งแต่เตรียมของให้กับเชฟครับเป็นผู้ช่วยเขาครับหั่นโน่นหั่นนี่แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็ทำอยู่ได้3 ปีแกก็เปิดร้านอาหารแกก็เลยเรียกตัวกลับมาพอมาอยู่กับคุณพ่อก็จะมีเชฟที่ร้านของคุณพ่อก็เรียนรู้กับเขาก็อยู่ตรงนั้นอีก10 กว่าปีครับ ก็โดนตลอดครับแต่พอผมทำแล้วผมมองคนกินแล้วเขาแบบอร่อยผมรู้สึกเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่าก็เลยชอบก็เลยทำมาตลอด
ก็มาเดินเล่นอากาศโปร่งๆแล้วตรงนี้เนี่ยเหมือนกับปอดอะอากาศดีอะ
ร้านของเราบรรยากาศจะอบอุ่นเหมือนครอบครัวครับเหมือนกินข้าวที่บ้านกับข้าวที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเหมือนกับเป็นกับข้าวที่บ้านกินกันเวลาถ้าเป็นอาหารไทยฮะรสชาติเหมือนฝีมือคุณแม่อะไรเงี้ย
คือที่นี่เนี่ยหนึ่งเราได้เปรียบเพราะว่าโปร่งกว้าง distancing เนี่ยระยะห่างเราทำได้นะครับ แล้วก็มาตรการที่ทางสาธารณสุข หรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยแนะนำมาเนี่ยนะเราทำทุกอย่างเลยครบถ้วนแอลกอฮอล์ลงลายมือชื่อแล้วครับ แล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อโรคแต่พอดีเรามี VI Film มาแนะนำเราก็เลยเอาลองติดดูกันก่อน เราจะติดฟิล์มที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ที่เมนูก็ติดด้วย ทุกที่เลยที่ต้องใช้มือจับ คือตอนแรกเราก็ยังไม่รู้อ่ะก็ถามจากทางบริษัทนะว่ามันฆ่าเชื้อยังไง เขาก็บอกว่ามันเป็นไอ้ silver nano ที่เคลือบกับสติกเกอร์ตัวนี้แล้วไอ้ silver nano ตัวนี้มีผลในการที่จะทำลายเชื้อไวรัสได้ ใช้ระยะเวลาประมาณ 6 เดือนมันอยู่ได้มันทำได้ 6 เดือน ถ้ามันนานเราก็ต้องเปลี่ยน ก็ถ้าจะเดินทางมาจากกรุงเทพนี่นะครับ ร้านเราอยู่ที่ตำบลเจดีย์หักถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าเมืองบายพาสมาได้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ตำบลเจดีย์หักทางไปเขางู เราอยู่ริมถนนใหญ่เลย อยู่ซ้ายมือจากแยกเจดีย์หักสัก 3 กิโลก็ถึงแหละมาง่าย เบอร์โทรศัพท์ก็ 0821932499 ครับ